ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลอีกอย่างเนาะวันนี้เนาะ
ไหวไหมไหวไหมจะทำอะไรกัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
แอลเคสแอลลั่นปัดลั่นปัด โอ้ย โอ้ย
นี่ดูพ่อฟื้นนี่ดูพ่อฟื้นนี่เดินเฉยเลยนี่
โน่นพ่อฟื้นโน่นเอาเจ้าวันนี้เอาคักแล้ววันนี้เจ้าเอาวันนี้เจ้าเอาวันนี้เจ้าเอาเอาวันนี้เจ้า
เดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนไปไหน
ครบแล้วใช่ไหม โอ้โหน้ำมันหนักกว่าเขาเลยนั่นเถิดหัวมา อันนี้เป็นชาวเขาเลยนะครับ
โอ้ ยพ่อเป่านะคะนี่นี่คือพ่อเป่า
เป็นชาวเขาเลยอันนี้ ทำงาน
เออร่วมแรงร่วมใจนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ
นู่นพ่อเป่า
โอ้โห เดินตัวตรงเฉยเลยครับ เหมือนไม่หนัก ดูดู
ลองไหม
มาอีกแล้วครับ คู่นั้นมาอีกแล้วครับลูก
อย่าเลย
เออเอาเดี๋ยว
เฮ็ดไปทัวร์เนาะ
เอาเอาแซงกันอีกแล้วครับแซงกันตรงนี้เลย
ผู้ใดผู้ใดสิไปก่อนการเบิ่งดูเบิ่งดู
เอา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 ไหวไหมไหวไหมเอาเอานุเจอนุครับนุนุเจอนุเอาเอาไม่หนัก เหมือนคนไม่หนัก
นี่พ่อฟื้น
ใช่อันนี้สบาย
นี่พ่อฟื้นของเรานะคะ
เออ
แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เลยนะครับ
โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปูนถุงหนึ่งก็ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ห้าสิบโลโอ้ไม่ธรรมดาเด้อ อ้าวอ้าววันนี้เบิ้งอ้าววันนี้
โอ้ดูไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห เด้งไปเลยครับ เด้งไปเลย
เด้งพิษจังหวะแล้ววันนี้เจ้าเด้งพิษจังหวะ
มันหรือเปล่าแบบนี้
เจ้าเด้งพิษจังหวะแล้วนะโบเมนแนวนั้นนะโบเมนเออเด้งรัวๆเอวเคล็ด
โอ้ยังพอพอพอใช้ได้ เสียหายห่วง
เกงหลัง
ยังเด้งดีอยู่ เอวยังเด้งดีอยู่
เอาเลยเอาเลย
อันนี้
ลุงพันธุ์ไปเอารถออก
โนอันนี้
หินมาแล้ว
อะ
เอ๊ะมาแล้ว
อ่ะขอทรายขอทรายอันนี้อีกสิบครับ
สายสิบนะคะสายสิบ
รถทางนี้คนละอันเปิดรถกระบะเลย ข้างในก็หมดนะครับ
สิบนะคะก็ช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ ค่ะ
มันไม่มีฟันก็จะว่ามันกัดจริงนี่เดียวจะง้อยป่ามันแหลมเลย
ต่อเอาต่อเอายังไม่ได้ยังต่อเอา
เอาเอาบ่
เออต่อเอา
เมื่อกี้ก็เลยได้
โอ้ยฮอดแล้วก็ยังถือกลับไปอยู่
นี่ก็ปูนมาแล้วนะก็แบกลงไปเสร็จแล้วนะ
เอากลับมาก่อนต่อเอาเฮ้ยเอากลับมามันไม่ได้ต่อแบบนั้น
พี่เฟื่องพี่เฟื่องลงหน่อยให้เพื่อนเทหินลงนี่
พ่อลบกัน นี่ หินก็มาแล้วรถหินก็มาแล้ว
เอาลงนี่หรือเปล่าหรือเอาลงพอพอพอมันสิตันทางยางเนี่ยมันสิตันทางยางเนี่ยเพิ่นถอยเสียว
โอเคคลิปนี้ก็
มันมันทางยางเขา
ประมาณนี้นะคะ